ดวงรายวันประจำวันพฤหัสบดีที่ สิบแปด ธันวาคม สองห้าหกแปด ครับ ใครชมคลิปนี้ขอให้ประสบโชคดีตลอดทั้งวันนะครับ สำหรับคนเกิดวันอาทิตย์นะครับ วันนี้มีจังหวะให้ต้องวางแผนอนาคตอย่างจริงจังนะครับ การงานวันนี้มีการเปลี่ยนแปลงเล็กๆที่ส่งผลระยะยาวนะครับ การเงินวันนี้ต้องระวังเรื่องการค้ำประกันนะครับ หรือการรับปากแทนคนอื่นนะครับ เรื่องความรักครับ วันนี้เกิดจากการมองต่างมุมนะครับ ใจคิดอย่างหนึ่งนะครับ แต่อีกฝ่ายกลับคาดหวังอีกอย่างหนึ่งนะครับ ดังนั้นจึงต้องใช้ความใจเย็นเป็นพิเศษนะครับ สำหรับคนเกิดวันจันทร์ครับ วันนี้มีเกณฑ์ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆนะครับ จากความผิดพลาดของผู้อื่นนะครับ ส่วนเรื่องการงานต้องแก้ไขงานซ้ำๆนะครับ หรือย้อนกลับไปจัดระบบงานอีกครั้งหนึ่งนะครับ เรื่องการเงินนะครับ มีรายจ่ายเกี่ยวกับเอกสารสัญญานะครับ หรือค่าธรรมเนียมต่างๆนะครับ ส่วนความรักนะครับ จะได้เห็นนิสัยเล็กๆของคนรักที่ไม่เคยสังเกตมาก่อนนะครับ ทำให้เริ่มคิดทบทวนบางสิ่งในใจนะครับ สำหรับคนที่เกิดวันอังคารครับ วันนี้ความคิดสร้างสรรค์เด่นชัดมากนะครับ เหมาะกับงานที่ต้องใช้ไอเดียนะครับ หรือการเจรจาต่อรองนะครับ ส่วนเรื่องการงานวันนี้มีคนเข้ามาช่วยแบ่งเบาภาระในระดับหนึ่งนะครับ ส่วนเรื่องการเงินนะครับ วันนี้มีโอกาสได้เงินจากงานเสริมหรือผลตอบแทนเล็กน้อยนะครับ มาถึงเรื่องความรักครับ วันนี้มีความรู้สึก อยากอยู่เงียบๆมากกว่าการพูดคุย ถกเถียงกับคนอื่นนะครับ สำหรับคนเกิดวันพุธครับ วันนี้จะมีเรื่อง ให้ต้องจัดการกับคำพูดหรือข่าวสารที่ไม่ครบถ้วนนะครับ เรื่องการงานนะครับ ต้องระวังความเข้าใจคลาดเคลื่อน จากการสื่อสารด้วยคำพูดเพียงอย่างเดียวนะครับ ส่วนเรื่องการเงินครับ วันนี้มีเกณฑ์ใช้จ่าย กับของใช้จำเป็น ชิ้นใหญ่ด้วยนะครับ สำหรับความรักนะครับ ควรหลีกเลี่ยง การประชดประชันนะครับ เพราะจะกลายเป็น ชนวน ความขัดแย้งโดยไม่จำเป็นนะครับ มาถึงวันพฤหัสบดีครับ วันนี้ พลังใจ ขึ้นกับคำพูดของคนรอบตัวนะครับ เรื่องการงานนะครับ วันนี้มีเกณฑ์ต้องเข้าร่วมการประชุม หรือ รับ ทราบข้อตกลงใหม่ๆนะครับ ส่วนเรื่องการเงินนะครับ วันนี้หมุนเวียนได้นะครับ แต่ต้องระวัง การลืม นัดชำระนะครับ ส่วนเรื่องความรักวันนี้จะรู้สึกว่าใจไม่ค่อยมั่นคงนักนะครับ มีความลังเลกับทิศทาง ความสัมพันธ์ในอนาคตนะครับ ส่วนวันศุกร์นะครับ วันนี้มีโอกาสได้ช่วยเหลือคนอื่นนะครับ แม้จะทำให้ตัวเองเหนื่อยเพิ่มขึ้น ก็ตามนะครับ ส่วนเรื่องการงานนะครับ วันนี้ต้องรับผิดชอบ งานแทนคนอื่นชั่วคราวนะครับ การเงินนะครับ มีรายจ่ายแบบไม่ทันตั้งตัวนะครับ เกี่ยวกับ คนใกล้ตัวนะครับ ส่วนเรื่องความรักนะครับ วันนี้มีแรงดึงจากอดีต ทำให้ ยังตัดใจจากบางความรู้สึก ได้ไม่หมดนะครับ สำหรับวันเสาร์ครับ เป็นวันสุดท้ายของการพยากรณ์ดวงรายวันประจำวันพฤหัสบดีที่ สิบแปด ธันวาคม สองห้าหกแปด ครับ สำหรับคนเกิดวันเสาร์วันนี้ ควรหลีกเลี่ยงการใช้อารมณ์ เป็นพิเศษนะครับ ส่วนเรื่องการงานนะครับ จะได้เจอ กับงานจุกจิกที่ต้องอาศัย ความอดทนสูงนะครับ เรื่องการเงินครับ วันนี้มีโอกาสเสียเงินกับสิ่งที่ไม่คุ้มค่านะครับ หากไม่คิดให้รอบคอบก่อนนะครับ ส่วนเรื่องความรักนะครับ วันนี้เหมือนอยู่ในช่วง ที่ต้องทบทวนนะครับ หากผ่านวันนี้ไปได้ ใจจะเริ่มนิ่ง และ ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ สำหรับวันนี้ไม้เจตนิพัทธ์โหราพยากรณ์ก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ